สบายดีพี่น้องหมดสุขูสุคนนะจ้ามื้อนี้แม่จีสิมาตำข้าวปุ้นให้เด้อพี่น้อง ตำข้าวปุ้นพี่น้องใส่ตีนไก่ ตำกระสะเนือนในได้อพี่น้องขอโทษขออภัย พอเลยพี่น้อง เป็นนัวก่อนหมด หมดพอดี อ่ะแม่เอาลงเลยอยู่ในโต๊ะอ่าน บ่เห็นบ่คอยตั้งอยู่ในโต๊ะน้ำกันนะครับตุกน้ำเด้ อยู่ลุ่มพูดลงแล้ว ใส่ผงนัวแล้วก็มา ใส่น้ำตาลนะพี่น้อง อดเอาใจเย็นๆ ใช้มีดให้ได้สรุป
จักมีด
มีดใหญ่ๆเนี่ยก็ปาดได้คือเดียว ขีดเลยปาดเลย
เข้าคือเดียวได้
เข่า แกะปลาแดกใส่ น้ำมะนาว บีบมะนาวปาดลง สมด้วยยังผสมอย่างเดียว ใส่อีก มื้อนี้บ่ได้ไปป่าพี่น้องพักผ่อน อันนั้น เห็ดกระทงลงวัดเด้อพี่น้องให้ยาคู่ บ่ตัดบ่
ตัด
ข้าวปุ้นนี่
ตัด
ตัด
ตามลายๆเพื่อลุม
เพื่อแขกบ่ ตามเพื่อแขกมาเห็ดกระทงเด้อพี่น้องเอ้ยแขกมา เห็ดกระทงเพราะว่าเฮือนแม่จีดพอแอร์เป็นเฮือนหัวหน้าหน่วยนะจุเด้อพี่น้องเขามาซุมลุม มาเห็ดกระทงลงวัดเฮือนหน่วยหนึ่งเพิ่นให้ได้15อันเด้อพี่น้อง เฮ็ดหมด นี่ล่ะ ตำข้าวปุ้นหับแขก ปลาตัวเหลี่ยมเลย
ใส่หมดอะไรแหวกกับ
ใส่หมดเลยบ่
เดี๋ยวแดงโพดก็ละ
ใส่หมดก็ใส่หมดเลย ใส่หมดเลยเด้อพี่น้อง ใส่หมดเลยบ่ กุ้งใส่หมดเลย แดงหมกเพชรซื่อๆหมกเพชรแดงซื่อๆเด้อพี่น้อง บ่ได้เพชรดอกหมกเพชรมันแดงหมกเล่นแดงหมกเล่นแดงหมกเพชร เสร็จแล้วโขกข้าวนี่น้อยพอได้นี่เฮ็ดได้นี่
สัว
สัวใส่สลาวเอาเนาะซาวใส่กระซ้ำหรือซาวใส่หม้อนี่
ซาวใส่หม้อ
เอาลงหม้อจึงเอาอันไก่สัวใส่เนาะ
น้อยโพด
โคกมันน้อยพวกพี่น้องเอ้ย โอ้ยเพิ่งบ่ได้สิถือเลขเด้ซื้อโคกหน่วยใหญ่ๆ หน่วยบักใหญ่ๆเลยพลวงพลวง ตำหลายๆอันนี้โคกใส่ในครอบเงินครัวเฮาครอบครัวเฮาหลุดมาได้ซื้อโคกใหญ่ เมื่อกี้สิเอาลงมาใส่หม้อเด้อปะนี่ วับ แหมเผื่อตีนไก่ตีนกาเฮาเด้เนาะพี่น้อง เอานี่ลงไปสั่วใส่พี่น้องเอ้ย ไก่เฮาก็ได้ต้มเปื่อยเรียบร้อยแล้วต้มใส่ ข่าใส่ใบขี้หูดหัวสิงไข่เด้อพี่น้อง ใบขี้หูด บุถนัดมือจับโลด ได้ใจกลัว ไม่ถูไม่เท่าปะ ไม่เท่าไม่เท่า มันพากให้แล้ว อีแม่ปั้นให้แล้วไม่ถูกคนนี้เกิดธรรมชาติ ป้าตีนไก่ก็มีแต่ตีนใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ตีนใหญ่ๆชวดทั่ว
ตามขายว่ามันตี2,000
ตีนใหญ่ดีแหละ
ตามขายตี2,000แล้ว ตีนึง
พี่น้อง ตำตีนไก่ใส่เส้น เส้นก็เส้นรีล้อเส้นก็ได้
ตัดขาเสื้อค่ะ
ยั่วๆเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องมากินข้าวเช้าพี่น้องน้ำแม่จีดพ่อแอ
สบายดีเที่ยวที่สอง
ตำข้าวปุ้นใส่ตีนไก่ปิ้งหมู
ปิ้งหมูนี่ แซ่บ มามามา
มื้อนี้ก็ครอบครัวแม่จีดพ่อแอก็ได้เฮ็ดกระทงพี่น้องเพื่อว่าเอาลงไปให้วัดเพิ่น ติดตามไปนำกันพี่น้องจังหน่อยพ่อแอสิลงไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง
เป็นหัวนะจุหัวนะหน่อย
ให้กระทงแล้วลงไปให้วัดวัดเพิ่นก็ให้แม่ออกตนญาติโยม บูชาเอา หารายได้เข้าวัดพี่น้อง มื้อนี้ วันศีลพี่น้องบ่ได้ไปแก้ไม้ เป็นมื้ออื่น ไม้หลักหัวนางนก วันศีลแหละเฒ่าแก่โบราณเพิ่นว่าคลำ
มื้ออื่นก็ลุยเลยพี่น้อง ถั่วปลาแดกขอไปเอามาก่อน
แล้ว
มากินหอดถั่วปลาแดกนะมันแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เสียงน้องเลยเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย
ลูกบ้าน
ลูกบ้านเพิ่น มาเฮ็ด กระทง
ทำมาคือกันพี่น้อง
ผมพ่อแอเป็นหัวหน้าคุ้มพี่น้อง ลูกน้อยต้องมาเฮ็ดอยู่เฮือนนี้
ตีนไก่กับตุ้ยตุ้ย
เอาแบ่งไข่มุกไปโรงเรียนเด้อพี่น้อง ไปโรงเรียนแล้วสองไอ้น้องเพิ่น น้องไข่มุกแล้วเรียนเก่งอยู่พี่น้อง แบ่งแล้วบ่อยากปานใด เท่าแบ่ง เปิดเบิ่งปึ้มเพิ่นแล้วแต้มแต่รูป <laughs> เต็มเบิดปึ้มจักรูปหยังก็รูปยา
เรียนกำลังเรียนใหม่เรียนแต้มเรียนเขียนพี่น้องเอ้ย เอ้ยผัดปสี่น้องนะฮะกับเขา น้องบ่เป็นขัก
ตัวกอเพิ่นบ่มีหัวบ่มีหางเฮ็ดสี่เหลี่ยม <laughs> สี่เหลี่ยมแล้ว
กินข้าวแล้วแล้วก็ลงไปเห็ดกระทงของเขาอยู่หลุม
หน่วยสามมันก็ อารัมก็บ่อยู่หัวหน้าก็โซ่ ไอ้น้อยไปการ มาฮะไอ้น้อย อารัมเราก็บ่อยู่เลย
มาเลยสะ
มาละ
เขาไปอยู่มาเลย เราก็มาติ
หากมา
งานได้ปูน้ำเขา ห่อนพี่น้องเอ้ย คลิปนี้มาหอนในก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อสบาย
สบายดีพี่น้อง